วันนี้จะมาสาธิตการต้มไข่ จับเวลาเลยนะครับ ตันทางตัน
ครับสวัสดีครับแนะนำเที่ยวเชียงรายครับ
เสยนะครับผมเชียงรายวันนี้เดี๋ยวอาหนุ่มจะเป็นไกด์นำเที่ยวในเมืองเชียงราย
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมนะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้ เดี๋ยวไปเจอกันบ้านดำนะครับ อาจารย์สวรรค์ครับผม
Start it up. Throw me the keys. Roll your window down. Let in the breeze. Don't need a watch today. We need. Let's Like summer sunshine, you free up my mind like no other. The stars in your eyes, I see the whole sky like oh, oh,
บวกรวมของผมอีกเป็น2ฟองเป็น5เอาไหมครับ
Like summer. Like summer sunshine.